สบายดีทุกคนืันนี้จะมาแนะนำการบริการรถตู้ในตะแขกเนาะรถตู้จะเป็นรถตู้ชิดมองหนังเนาะสำหรับค้ารวมคนขับเป็นชีวิตทาง่างเที่ยวในตะแคงทิปมือเดียวนะจะมีหับรงแรมบอทางเหงอือหรือว่าสะพานเนะาะฝั่งลาวนี้แต่เขาจะพาไปเที่ยวจะนในเมืองตะแคกเนาะจุดต่างๆบัวา,าคาเฟ่ แต่บรรยากาศในเมืองชุดสุขัญเนาะฉะนั้นเราจะออกไป,ปที่นัดโคตบ่อนัดโคบ้านในเมืองของไปวขมวนเนาะแล้วถึงออกไปเขตธรรมชาติเขตนอกเนาะมีแถวเขตถ้ำเชียงเลียบแต่มีกิจกรรมหัวสลิงเนาะแล้วก็ต่อไปเราไปทำน้งแอนทำน้งแอนก็มีกิจกรรมหัวสลิงแลาา้วเข้าถ้ำชมบรรยากาศในถ้ำมีลองเนื้อทะลุอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เนาะ ต่อมาล้วก็ไปท่าฝรั่งท่าฝรั่งว่มสีครามเนาะจะมีสายน้ําแล้วก็มีตู้ที่ติดกับสายน้ำเนาะแล้วก็มีหานอาหารแล้วก็กินเบียร์ลิ่นน้าอยู่สายน้ำันเนาะมีการพายเรือคายักแล้วก็ลอยน้ําลิ่มแถวนั้นเนาะและสุดท้ายก็ออกจากนี่ก็ไปชงส่งฮมบอหรือว่าท้าเฮื่อกลับขึ้นประเทศเจ้าเนาะประเทศไทยบอมาจากไทยหรือว่าขัว หรือว่าจะใจ่ายเพิ่มแล้วก็ขับรถข้ามไปส่งอยู่ฝั่งไทยเลยเนาะ,อะขอเขอบใจบ๊ัยบาย